อย่าลำเค็ญ เพราะนี่เป็นบุญจากญาติไม่อาจลืม ลา ลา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  ลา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  เฮ้ โอ๊ย ว่าสิร้องเพลงก็สิเสียงมาสู่ส้มเครื่องเล่นดอกไฟแม่ ค่ะ กระเทยอำเภอเพชรขอคักละมากระเทยในเวียงแข่ง ข้าละมากระเทยเจ้าทีกระเทียกระเทยเจ้าทีเล้งสะเด มาเป็นผู้อื่นผู้ไก่กับพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะคุณนายท่านผู้ว่านั่นแหละ ว่าอยากเบ้าหลายใหญ่แหง ก็ไปตามมวนแต่ข้างนอกนั่น จะอ่อนกันว้าว
ไป
โอ้ยผีมึงไอ้ออกมากับไอ้สู้ไอ้เสียงแล้วมึงเนาะ
เอามึงใหญ่กูห้องมันจะนอนประจักษ์คนนี้เป็ดมึง
มึงก็มาออกมามึงก็มาห้องบอกกูนี่
เอากูจะบอกยังจะได้มาตามกูมากูก็ตามมาปะนี่ตัว
อุ้ย มาจง
ฮะ
มึงบางคนดู
แต่คนละนี่ก็มันมาดอกนางอยู่นี่นะ
โอ้ย มาไปทั่วเอาขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
เอ้ยคนโสดอำเภอเมืองแหม่
ก่อกระสิวแจกว่าไทยอุดรผู้ให้หลายคนนี่
มึงจะได้จะสิว่าไทยอุดรผู้ให้จะสั้น
เอาโสดขยอดผู้ให้ผู้ให้ขยอดโสดตัวนักมา
บ่ได้เกี่ยวกับผู้ให้เลยค่ะคนโสดนะคะ
เอาเกี่ยวกับหยังสั่น
เขาอยากอยู่คนเดียวแบบเหงาเงา เขาได้โพสเฟซบุ๊ก
อากันว่าจะสี่สิว่าเขากับคัดพักเพ้ยเขาว่าตี
พักเพื่อเขามาจังไหนซี
อโสดก็ดีสี่ไผก็ได้เดี๋ยวเขาว่า
ขอเสียงคนอยากซี่ใครก็ได้หน่อยค่ะ หลายก็คนโสด
เอามินนี่ผู้ใดมาโสกันอยู่นี่มึงขยันแล้วเรียกคนนี้ได้แบบนี้กว่า
อีปอบ
เอา
เป้า
ซุ่มยังมาทวนเปิดบัญชีพ่อซื้อสูสูขึ้นแรงนี้จากกูคักเท
เจ้ามาด่าข่อยให้หยังย้ายบ่ได้เอา
ปาดาแต่ไหนอีควายข้ามนี่ตามกูเมื่อขี่เมื่อเกียรติกูกะแลนหัวดวนทวนทวนมาสิมาคำสูสูกะแลนนี้จากกูทั้งสองคน
เดี๋ยวเบิ่งว่าสัน ว่าเป็นปอบสิมาสูนคนแลนมากนะ
ว้ายอินนี่
ว้าย
เฮ้ยมาในงานทุ่งสีเมืองเมื่อเปิดปฐมฤกษ์มีแต่ตะมาล้ำเสียงไปหัวปดละครลิงมาโชว์พร้อมตี
โอ้ยเอาละครลิงมานำเหรอเนาะ
สงสัยตัวแทนของอำเภอกุมภาวะแม่นบ่นี่
แม่น
ใช่ล่ะ
ผมบอกว่า
มีมันนี่เขาเห็นตะลิงขายยาลูกกรอนยาสมุนไพร
มันขายยังไง
เมื่อนี่ขายสบู่ฟอเร
โอ้
ลิงตัวนี้มันตะเต้นดีแท้
มากู
ชึงชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงชึงชึงป้องป้องชึงปะลงปะลงปะลงป้องชึง
จะได้จะสิมากูไปลิงวะนี่แหม่
แม่มันนี่เตะขากับเป็น
เตะหอดปากคนเปลี่ยนบุญ
ผู้ใส่หน้า
เดี๋ยว เจ้าหน้าที่เพนมาควักมาเรื่องน่ะ
กลัวกว่าจะไหนคะ
เด็กหายพะ
อ๋อเด็กหายมานี่เลยค่ะ เอาเด็กมานี่เลยค่ะ อันนี้ลูกหลานผู้ไหนค่ะนี่เด็กผู้ชายใส่เสื้อสีดำเอา อ๋อเดี๋ยวขึ้นเวที
เออ แล้วก็เจียวขึ้น
อ๋อเจ้าหน้าที่ขอโทษนะครับเมื่อสักครู่กำลังคุยกันเพลินอยู่นะคะ เอามาได้ลูกมาป้าจะเป็นตาหักแต่ไม่ลูกผู้ใดระบาดนี่
อย่าไปสูดลูกเพิ่นเด้อ
กูมาเงือดยังดอก
มึงเงินหยังสา
กูเงือดมันมาเที่ยวง่ายแต่จะกล้าถีบลูกนี่ไหม
ไม่ต้องกลัวพี่นะลูก
โอ้ย พี่มันจะใส่อย่างนี้คือว่าไม่ต้องกลัวปู่นะหลานคือว่า
หนูอยู่บ้านไหนคะ หนูอยู่บ้านไหนลูก โอ้
ไม่ใช่หรอบ้านนี้
โอ้ โอ้
ยหลานสิให้ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวนะครับ
ประกาศด้วยค่ะเด้อลูกหลานผู้ใดมานี่ค่ะใส่เสื้อสีดำแขนยาวและกางเกงขายาวพร้อมด้วยเกือบผ้าใบ
นี่
อยู่บนเวทีหมอลำขนาดนี้
อย่าว่าอย่างนั้นอย่าง อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพี่น้องมาเที่ยวงานลักษณะเช่นนี้พี่น้องสมควรที่จะเขียนเบอร์โทรศัพท์ใส่ไว้ในถุงเสือของเด็กนะครับเผื่อมีการพลัดหลงจะได้หากันง่ายๆ
ค่ะ
หนูชื่อว่าอะไรลูก
ชื่ออะไรคะ เด็กชายอะไรลูก
แต่ได้ซื้อ
เด็กชายอะไรนะ
มึงสิปากว่าปาก
บักนี่เกี่ยวอีห่านี่
เนี่ย
จะได้จะสิไปหาท่าตีเล็กน้อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อีผู้ใหญ่เขากับขากูตัว
โอ้ยเจ้าจะปล่อยหลานถิ่มไม่ไง ก่อนมาเงินเจ้าแต่หลานทั้งคนนี่แม่
บ่ปล่อยหลานถิ่มจะไหนเราจะไม่ง่ายจะเป็นตาเสียกันหรอกไหมเนาะ
นี่ปอบในกระบะกับเพิ่นไปทั่วที่ทั่วแดน
ใครผู้เลี้ยงหลานเสีย
นั่นดิกำลังแยงต่อหลานอยู่นั่นดิ เอาหัวเฮ็ดหยัง
ตั้งนานมันจะล้มกันไม่หรอก
เด้ พี่น้องเธอมา
เอา
มันก็เป็นรักธรรมดาล่ะค่ะคนหลายนะคะมาเที่ยวการเที่ยวงานเพราะฉะนั้นแล้วบุตรหลานของท่านต้องดูแลให้ดีคันว่ามันใจอีหลี
นะ
ซื้อเสียกผูกมือใส่กันโลดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปาดมาพี่น้องตะเวนแต่ค่ะเพิ่นมาตะบานใดนั่นน่ะค่ะ
แต่
คือมีพี่น้องตะเวียงตะเวนเท
จากแล้วโอ้จากนี่
อ้าว
เอา
ไป
อันนี้
โอ้เพิ่นเอามาให้100เสียงเขาบ่มีพี่น้องเอ้ยบ่ได้ร้องเพลงบ่ได้รับน้ำเขาแต่ว่าเสียงบ่มี
เอาเสียงไปใส่ก็บ่มี
เถียงกันกับเมียว่างั้น
เอาก็สิได้เถียงกันกับเมียเถียงกันเรื่องอย่าง
อยากให้โลกกูบ่ใจนะ
นี่นี่เนาะสมองการพนันค่ะ แป๊บ เมียจะบอกว่าการแต่งตัวของมัน
หัวขวัญยังบัดนี้ไม่แย่นี่
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเมื่อกูดอนขาฉันจะมากินบะเขือเทศตั้งมาอื่นนี่เป็นต้นไปค่ะ นี่แม่มาคือบะเขือเทศเน่าเทศ ซุปมันเทียแล้วซุปมันใส่สมตำบ่ได้แล้วนั่นนี่
แล้วก็หัวขวัญนะเนาะ
อุ้ยเฮ็ดปูดปูดจุบัดนี้พี่น้องขา แขนเศร้าเงาจุบัดตะยุบลิ้นดีแท้ แต่แนว ยังแขนจุบัดท่านได้เน่าพี่น้องขา จากบาทกระดูกแต่แนว คนจังได้สมคือปลาดุกหน้ายางบ่สูงเท บางทีโพบดีแม่เอ้ยมาคือหัวกบพระท่านได้ใส่ขี้แท้
ตีไปทั่วที่แล้วบัดนี้
เบ้ากระเบ้าเด้อขันอีหานี่เป็นกบเป็นคนพ่อกับพระกาวหัวปอดมันมาออมเด้นี่
เอาก็บอกแกออม
ว้ายออมใส่ผักอีตู้บางสวนหนึ่งสิดับกินข้าวมันได้สมบ่ล่ะนี่ อีหล่าเอ้ยอีหล่าพยายามจะไปซอยงานศพคนเด้อ
เอาก็บอกให้ไปซอย
คนสิหามมันกันไปเผาก้อนศพมาแล้ว ถ้าเจ้าสิว่าป้าที่โตมาแก่มาแดงแต่